สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง fun volleyball นะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูตารางคะแนนและอันดับล่าสุดในตอนนี้ครับของวอลเลย์บอลหญิงวีลีกญี่ปุ่นในปีนี้ หลังจบนัดล่าสุดนะครับในนัดที่ 8 ครับ ซึ่งในนัดที่ 8 นี้นะครับสาวไทยเรานี่คือท็อปฟอร์มมากเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าทีมอาจจะแพ้นะครับ แต่ว่าสาวไทยเราก็ยังคงฟอร์มดีกันทุกคนเลย อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แฟนๆนี่คืออวยโมเมธนชาสุขสดเนี่ยกันเยอะมาก คือเอาจริงนะครับโมเมไปวีลีกปีนี้เนี่ยเห็นได้ถึงฟอร์มการเล่นที่ดูพัฒนาขึ้นเยอะมาก ทั้งเกมเสิร์ฟครับคือเสิร์ฟหนักมากเกมรุก และก็เกมรับครับเหนียวขึ้นมากสำหรับโมเม ถือว่ากลับไทยมาปีนี้เนี่ยช่วยทีมชาติไทยเราได้อย่างดีขึ้นมากอย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับวีลีกญี่ปุ่นนะครับปีนี้ก็ใกล้จบทัวร์นาเมนต์แล้ว อีกไม่กี่ week แล้วนะครับอีกไม่กี่สัปดาห์แล้ว เหลืออีกเพียงแค่ 5 นัดแล้วนะครับสำหรับวีลีกในปีนี้ก็จะจบแล้วเนาะหลังจากนั้นสาวไทยเราก็จะมีโปรแกรมการแข่งขันซีเกมนะครับในทีมชาติไทย ก็ฝากติดตามและก็รอเชียร์กันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูตารางคะแนนและอันดับล่าสุดในตอนนี้เนี่ยเรามาสรุปผลการแข่งขันในนัดที่ 8 นัดนี้กันก่อนนะครับจะเป็นตามนี้เลยครับผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะครับสำหรับคู่แรกก็เป็นทางโทเรเอโรเจอกับ PFU Blue Cat เป็นทางโทเรเอโรนะครับที่สามารถเอาชนะ PFU ไปได้ 3 เซตรวดด้วยสกอร์ 25-21 25-21 และ 25-22 ครับคู่ที่ 2 เป็น NDC Red Rocket ของซารินะโคกะเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างฮิเมจินะครับทีมบวยสุดตอนนี้ และก็สามารถเอาชนะฮิเมจิไปได้อย่างสุดมัน 3 เซตรวดเลยทีเดียว ด้วยสกอร์ 25-19 25-22 และ 25-20 คู่ที่ 3 เป็น JT Marvelous นะครับเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเดนโซ และก็แพ้คาบ้านนะครับสำหรับ JT Marvelous ของแนนทัดดาวน่าเสียดายมาก แพ้ไป 1-3 เซตด้วยสกอร์ 21-25 25-19 21-25 และ 19-25 ครับ คือในแมตช์นี้เนี่ยทาง JT Marvelous คือเล่นไม่ออกเลยนะครับ โดนทางเดนโซนี่คือตบเอาตบเอาเลยนะ ปิดทางตัวตบจากตุรกีไม่ได้เลยครับ แต่ว่าสาวไทยเราอย่างแนนทัดดาวเนี่ยเล่นได้ดีมากเลยนะครับในแมตช์นี้ คู่ต่อไปเป็นฮิตาชินะครับเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างฮิซามิสึสปริงของอิชิแชมป์เก่า และก็แพ้ไป 1-3 เซตนะครับด้วยสกอร์ 22-25 25-27 26-24 และ 22-25 ครับ ต่อไปเป็นไซตามะไอโกเมดิสนะครับของจาจ้าซันติอาโกนักวอลเลย์บอลหญิงฟิลิปปินส์นะ เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซีของเตยหัตถยานะครับและก็สามารถเอาชนะทีมของเตยไป 3-1 ด้วยสกอร์ 25-21 31-33 25-22 และ 25-18 ครับ ก็มีการดิวเกิดขึ้นด้วยนะครับในคู่นี้ถือว่าสุดยอดมากๆเลย และก็คู่สุดท้ายนะครับเป็นทางโอกายามะซีกัลเจอกับคุโรเบะอาคาเฟรี่ของบีม ก็สาวไทยเจอกันนะครับระหว่างโมเมเจอกับบีม ก็เป็นทางโอกายามะของโมเมนะครับที่สามารถเอาชนะคุโรเบะของบีมไป 3-1 ด้วยสกอร์ 15-23 24-26 25-21 และ 25-22 ครับ และนี่ก็เป็นสรุปผลการแข่งขันในนัดที่ 8 นัดนี้ครับก็จะเป็นตามนี้เลย สรุปก็คือสาวไทยเราก็มีแค่ทีมโมเมทีมเดียวนะครับที่สามารถเอาชนะไปในนัดนี้ ส่วนทีมคุโรเบะของบีมโตโยต้าของเตยแล้วก็เจทีมาลัสของแนทัดดาวนะครับก็แพ้ไปครับน่าเสียดายก็ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวๆ และก็รอเชียร์กันในแมตช์ต่อไปนะครับ เดี๋ยวไม่ให้เสียเวลาเรามาดูตารางคะแนนและอันดับล่าสุดในตอนนี้กันเลยดีกว่านะครับ หลังจบนัดที่ 8 ล่าสุดจะเป็นตามนี้เลยสำหรับอันดับที่ 1 ตอนนี้เป็นโทเรเอโร่นะครับของมายุเอชิกาวะก็แซง JT ขึ้นมาอยู่อันดับ 1 แล้วนะครับ ตอนนี้ก็แข่งมาแล้ว 28 นัด ชนะ 22 แพ้ 6 มี 63 แต้มครับ คือนำห่างทีมอื่นเยอะมาก อันดับ 2 เป็น JT มาเวลัสนะครับของแนนทัดดาวนึกแจ้งนะครับตอนนี้ก็แข่งมาแล้ว 28 นัด ชนะ 20 แพ้ 8 มี 59 แต้ม ก็จี้ตูดโทเรเอโร่มาเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับ JT ของแนน ก็เอาใจช่วยให้แซงโทเรขึ้นมาอยู่อันดับ 1 เหมือนเดิมนะครับ อันดับ 3 ตอนนี้เป็นไซตามะไอโกเมดิสของจ้าจ้าถือว่าเป็นม้ามืดเลยทีเดียว ตอนนี้แข่งมาแล้ว 27 นัด ชนะ 20 แพ้ 7 มี 58 4 เป็นฮิซามิสึสปริง แข่ง 28 ชนะ 19 แพ้ 9 มี 55 5 เป็น NEC Red Rocket นะครับของเซรีนาโคกะ แข่ง 28 ชนะ 18 แพ้ 10 มี 58 แต้ม 6 เป็นเดนโซ แข่ง 28 ชนะ 13 แพ้ 15 มี 40 7 ฮิตาชิ แข่ง 28 ชนะ 12 แพ้ 16 มี 36 8 เป็นโตโยต้าออโต้บอดี้เคนซีของแททยานะครับบอลเร็วไทยเรา ตอนนี้แข่งมาแล้ว 28 ชนะ 12 แพ้ 16 มี 33 9 เป็น PFU Blue Cat แข่ง 28 ชนะ 10 แพ้ 18 มี 30 แต้ม 10 เป็นโอกายาม่าซีกันนะครับของโมเมธนชาสุขสด แข่งไปแล้ว 28 นัด ชนะ 8 แพ้ 20 มี 27 แต้ม แล้วก็อันดับที่ถือว่าเสี่ยงตกชั้นสูงมากก็เป็น 11 นะครับโคโรเบะอากาเฟรี่ของบีมพิพยาโกกรัม แข่ง 27 ชนะ 8 แพ้ 19 มี 22 แต้ม แล้วก็ 12 เป็นวิกตอรีนาฮิเมจินะครับของ Plus แข่ง 28 ชนะ 5 แพ้ 23 มี 20 แต้มครับ และนี่ก็เป็นสรุปผลการแข่งขันครับล่าสุดหลังจบนัดที่ 8 จะเป็นตามนี้เลยครับ สรุปก็คือทีมของสาวไทยนะครับ JT ของแนนอยู่อันดับ 2 โตโยต้าของเตยอยู่อันดับ 8 โอกายาม่าอยู่อันดับที่ 10 แล้วก็คุโรเบะอยู่อันดับที่ 11 ครับ JT ของแนนนี่ก็จี้ตูดโทเรมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ JT เนี่ยแซงโทเรให้ได้ขึ้นมาอยู่ที่ 1 เหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยสวัสดีครับ